สวัสดีครับเอาบ้านทรงโมเดิร์นมาฝากจากช่องบ้านน็อคดาวน์ Channel กิตติครับ บ้านหลังนี้หน้ากว้าง10ลึก6ฝา เขาเรียกฝาขัดแตะนะครับทางภาคกลางเรียกนะครับทางใต้นี่เขาเรียกว่าไงไม่รู้นะครับผมคนใต้นะฮะแต่ผมก็ จะก้าบางใบแผ่นใหญ่แล้วก็เอาไม้มาซ้อนเข้าไปขัดแตะคล้ายๆฟักครับไม่ใช่ฟัก คล้ายๆเฟี้ยมก็คล้ายๆเฟี้ยมรูปแบบคล้ายกันแต่ไม่ใช่ครับ ฝาขัดแตะ ผมจะเห็นแถวแบบนี้จะเห็นแถวภาคกลางเยอะ นะครับทรงโมเดิร์นครับหลังใหญ่ นะครับหน้ากว้าง10ลึก6นะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจภายในครับ นี่ฮะ วันนี้เอาบ้านมาฝากครับ ทรงโมเดิร์นนะฮะทรงโมเดิร์นนะครับเห็นไหมฮะสวยงามไหมครับสวยก็สั่งจองเลยครับหรือว่าเอาหลังนี้ก็ได้3ขั้นบันไดนะครับ3ขั้นบันไดระเบียงครับ3เมตรคูณ2เมตรครับมีมานั่งอยู่3เมตรอยู่ด้านหน้าครับหน้าระเบียงครับ ลักษณะการตีฝ้าเพดานก็เล่นลูกเล่นอย่างนี้ที่เห็นนะฮะ ก็แต่จริงชอบแนวนี้ก็ โทรสอบถามกันเองนะครับดูฝาดูหน้าห้องฮะดูหน้าห้อง ดูก่อนนะไม้รักเขาไม้นาคบุตรไม้เต็งนอกเต็งมาเลครับนะเจ้านี้ก็สั่งมาจากนอกเป็นไม้ใหม่นะฮะเป็นไม้ใหม่ ประตูบานสไลด์นะครับนี่สวยงามครับ นี่ฮะ สไลด์ทั้งซ้ายและขวาครับฝั่งนู้นก็สไลด์มาครับ โอเคครับนี่คือลักษณะการทำบ้านครับระเบียง2 คูณ 3มาตรงนี้ครับเป็นห้องรับแขกครับ3 คูณ 5 เมตรครับ3 คูณ 5 เมตรคือห้องรับแขกครับหน้าต่างข้างหน้าก็3ช่อง มี2ช่องก็2บานอีกช่องหนึ่งบานเดียวครับ นี่คือห้องรับแขกนะครับขนาด3 คูณ 5 เมตรนะฮะระบบไฟนะเล่นลวดเล่นแบบที่เห็นนะฮะ โอเคครับสวยงามครับทำดีครับเดี๋ยวเรา ก่อนจะเยี่ยมชมห้องนอนเราเดินไปทะลุห้องครัวนิดหนึ่ง นี่ห้องครัวครับ ขนาด6นะครับ6 คูณ 3แต่ว่าก็ตัดเป็นห้องน้ำ2 เมตร ตัดออกมาเมตร50ครับ ก็เหลือ4 เมตร คูณ4 เมตร50คูณ 3นี่คือห้องครัวครับ ห้องน้ำก็เหลือ1 เมตร50คูณ 3นะฮะ ห้องน้ำยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับบางทีก็ไปปูหน้างานก็ได้นะครับอันนี้คุยกัน ฝ้าเพดานเรียบ นะเป็นไม้ครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมห้องนอนนะ ห้องนอนที่1อยู่ตรงนี้ครับผมไม่เปิดประตูก็ผูกเชือกไว้นะ ก็เป็นประตูสไลด์ครับดูประตูก่อนครับนี่ฮะสไลด์ครับ สไลด์ออกไปนี่นะฮะนี่คือทำประตูสไลด์นะฮะนี่บริเวณพื้นฝ้าเพดานแล้วครับทีนี้ฮะไหนๆก็ถ่ายประตูแล้วก็ดูฝ้าเพดานไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ให้ดูหน้าต่างครับ2บาน2ช่องช่องละ2บานครับ ฝาห้องนะฮะก็ตีแบบแนวนอนช่วงบนช่วงล่างก็แต่แนวตั้งนะครับห้องนี้ครับขนาด3เมตรคูณ3เมตร50โอเคครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมห้องนอนที่1ครับนี่ที่2ครับ ที่1ชมแล้วครับที่2ก็ไซส์เท่ากันหมดครับวิธีการเหมือนกันหมดครับ ขนาด3เมตรคูณ3เมตร50เหมือนกันครับแล้วก็หน้าต่างอันนี้พิเศษหน่อยก็คือด้านข้าง2ช่องช่องละ2บานด้านหลัง2ช่อง ช่องละ2บานครับ ฝ้าเพดานนะอย่างที่เห็นนะลูกเล่นเหมือนกับห้องนอนห้องที่1โอเคครับผมสรุปให้ฟังครับบ้านหลังนี้ฮะหน้ากว้าง10ลึก6แบ่งอย่างนี้ครับ1ระเบียงครับ1ห้องรับแขกครับ2ห้องนอนครับ1ห้องครัวครับ1ห้องน้ำครับตอบโจทย์ลูกค้าครับ ราคาหลังนี้ไม่ได้แจ้งไม่ได้ติดราคาไว้ครับ โทรสอบถามพี่อำไพครับ ทุ่งนาโพนาโพเฉยๆไม่ใช่ทุ่งนะ นาโพทุ่งสงนครศรีธรรมราช กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ้านน็อคดาวน์ Channel ด้วยวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ